ต้องให้พี่ลินทำวะ
มึงพิมพ์ slash ในช่องอ่ะ slash unban แล้วตามด้วยชื่อ
อ๋อไอหมู มึงเขียน slash unban แล้วตามด้วยชื่อแล้วรอให้เขาพิมพ์ดู
เออเว้นวรรคที่หนึ่งอ่ะ slash unban แล้วก็
เป็นวรรคทีหนึ่งนะ
slash unban แล้วก็เว้นวรรคที่หนึ่งแล้วก็ตามด้วยชื่อ
เออหมูแม่ง unban ไง slash unban เออออ่างแม่อากาศนอนหนู
เออเรื่องของมึงอะไอสัตว์ทีเนี้ย
<laughs> เฮ้ย F16 เย็นลูก โอ้โหตัวกูนี่แม่งอย่างช่ำ
ปีโต้ ปุ๊บ
ถีบหน้าต่าง
โอ้ ไม่โดนดิเหี้ย มีดปลิวไปกระดาษเลย เหี้ยมันโกรธกู
ใครกดมึงวะ เฮ้ย
ห้าม
เฮ้ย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  อย่าห้าวให้มากอย่าห้าวให้มากลูกชุบลูกชุบอร่อยเลย เฮ้ย SLR ว่ะ
เฮ้ยกูเจอหมวกว่ะ
มีคนเดินข้างกูมีคนเดินข้างกู เดี๋ยวค่อยกลับเก็บได้ว่าซัดที่นี่ก่อน นี่ไง ว่าไงภูมิ อุ้ยมีตัวหนึ่งมันยิงกูไม่โดนมันยิงกูไม่โดน เออ
แล้วทำไมมันอยู่ไอ้นี้สองคนวะ
บอกว่าได้คุณ8โถ
แปลว่าดิมึงก็เก็บไปสิ
หนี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 
ออกเมืองออกนอกเมือง
ออกนอกเมืองเก็บไอ้มาก่อน ไปได้โบเจอกัน
ไปด้วยกูอยู่ไม่ได
อ้ยู่ได้แล้วอยู่ได้แล้ว mission success อยู่ได้แล้ว ที่นี่มันเดือดที่นี่มันเถื่อนมันจะทิ้งเราไปแล้ว
พี่อย่าวงลงมิลิ เว้ยกูเจอคุณหกไปด้วย ไปด้วยรอก่อน รอก่อน
ไปแล้วเจอกันวิชาการไปแล้ว
รอก่อน ไปด้วย ไปด้วยครับเอาผมไปด้วย
วิโอ้โหอูซี่กูแต่งเต็มเลยว่ะไอ้โบ อูซี่กูก๊อตมากตอนนี้ อูซี่ทั้งเกมไปเป็ดเฮ้ยได้นะ
อุ้ยโอ้โห
เพราะสุดท้ายผมก็เอาควักไอ้นี่ขึ้นมายิงอยู่ดี
เอลอาร์
เอลอา
โอ้เจอมินิเหมือนกัน
เฮ้ยซูเปอร์ชับบี้ไอมอนปะ
ว่าใช้ตัวโยชิมั้งน่าจะเป็นในชับแทนมัน
อ๋อเหรอ มาม่าไอหมู
ตัวเขียวเยอะปะวะ
กูโยนทิ้งไว้ไหนแล้วก็ไม่รู้ลืมแล้ว
เอ้ย ไปเขาเมเปิลดีกว่า ดักยิงมัน
เดี๋ยวฆ่าคนก็ได้เออ
เออไปดักยิงมัน ขึ้นมา ไปขับ
แปรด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  ของผมหม้อแปลงตก หม้อแปลงตกเหรอ เฮ้ยกินนี่ดีกว่าหมู กินได้นะ อยากกินซูชิเปล่า เฮ้ยเจอคนเนี่ย
ไปบ้าน ล่างฟาร์ม
มากูมากูมากูมันขับบักกี้อยู่ มันจอด นะตรงกำแพงอ่ะ ไม่ใช่กำแพงดิหินเอ้ยเออหิน
หินไอสัตว์ เห็นแล้วเอายัง
เอาดิเอาดิ เอาเฮียต้นไม้บัง
มันดักใครอยู่วะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ยยิงหน้ามัน
มันเล็งมาเนี่ยเอาดิเอาดิ
กูมองไม่เห็นน่ะต้นไม้บังยิงยิงยิงไอ้เหี้ยยิง
ยิง สองตัวสองตัวสองตัว
ขึ้นรถ
มา
เฮ้ยใครเขายิงวะ
อุ้ยเคี้ยหลายตัวว่ะ
ไอ้บัวดิ ไป
เอาไหนเอาไหน
เอามันนี่แหละเอาไอ้เหี้ยข่าวสองก็ได้กูจะเอา อูซี่ปาดแปรดไอ้มันสโมกทำไมอ่ะ
มันโดนบ้านยิงด้านขวา
ได้เหรอ
เออเดี๋ยวไปดักยิงแม่งริมน้ำดีกว่ามัน
เราจะ เฮ้ยบ้านนี้ก็มีไม่ใช่เหรอ
กลัวเหี้ยแค่มิวแทน
เจเน่ ไหน
อุ้ยโอ้โห
ไหนมึงบอกแค่มิวแทน
โอ้ ยอันนี้ไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์โอ้ยหลายตัว
เอามึงจะชนก็ชนดิโอ
นี่ไอ้เจ้านี่ไม่เอาเจ้านี่เราเอาดิสู้มันสิหวะ
้ควยเอ้ย มึงจะเอาคนไหนวะเนี่ย
เอาทุกที่อ่ะเน่มาเอาทุกทางเลยคราวนี้ได้สองทางเลยสามทางด้วยไอ้สัตว์มาดิ
ไปบักกี้หนี
ไปไหนวะไอ้เหี้ย เอาบ้านเนี่ยไอ้สัตว์ เปิดน้องมาดิกูจะชน
เออมาหนึ่ง เหงื่อมือออกเสร็จละ ไป let's go boy
มาเลยกูยิงเข้าหัวไม่กูยิงเข้าหัวมันเหมือนกัน
โอ้โหสภาพเลือด
ได้เชื่อกูไปมาอยู่ชั้นหนึ่งตัวที่กูยิงเข้าหัว
บ้านซ้ายบ้านขวา
ปันขวาเสื้อชมพู
เดี๋ยวมัน จะไปชบ มึงดูเคไมระเบิด เคไมสโมก เคไมสโมก
โอ้ยไอ้สัตว์ เฮ้ยระเบิดกูเข้าด้วยว่ะปั๊บยา
มาดิโผล่มาดิ กูรอมันโผล่มาอยู่ กูปาดแปรดเดียวแค่แหละ
รอสโมกหมดอยู่สโมกมึงไงอีอ่ะ ลองกระโดดลงหน้าบ้านนะที่กูได้ยินเสียงกระจกแตก
เออ ไม่ยอมโผล่มาว่ะ
อาจจะโดดลงหน้าบ้านกูได้ยินเสียงกระจกแตก เอ๊ะ
มันไม่ใจว่ะ
เฮ้ยยังอยู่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  กูได้ยินกูได้ยินกูสโมกหลอก
เอ้ย
หลอก ทั้งตัว หมดแล้วเห็นแค่สองตัว
มันไม่โดดนี่หว่า
เออมันต่อยหลอกมันต่อยหลอก
กูจะไปยิงไอตัวขับรถอะ
เอาเลยเพื่อน
มันดับเครื่องทำไมวะมันไปไหนวะ
แม่ง
จะไปขึ้นเรือ อุ้ยสี่ตัว
เอ้าโคโลตี้เหรอ ขึ้นเรือเหรอ
เปล่าอยู่หน้ากู
สุดท้ายฆ่ามันทั้งหมด
หาอยู่ รู้แล้วอยู่ไหน นี่อยู่ไหนวะ
ไปสโมกใช่ปะ
เออได้ไงขึ้นมาข้างบน ซากมาก ระเบิดตูมเดียวแตก
น็อกว่ะ สวย
อุ้ย มาทำอะไรตรงนี้วะ มีเรือ
อีกที่นี่อีกที่หนึ่ง
เก็บกระสุนกันเหมือนหมด Let's go boy
ไปดิ
ไปไหนดีวะ ไปเข้าตรงนู้นปะ
ตัว แล้วแต่มึงอะ
ไปเข้านู้นอย่างเราก็ได้เล่นปะทางนู้นโดนดักสะพานไอ้เหี้ย
ไปได้ เออไปได้หมด วงมันยังไม่แรง ขอบคุณ support จากเจนด้วย อันนี้คือ น้องวาเลนโนลอโซ่ใช่ไหมขอบคุณนะครับคุณต้องการ support ขอบคุณครับขอบคุณครับที่เป็นเวลาให้ไม่เป็นไรครับผมสบายถ้าเราไม่ได้ทำผิดอะไรน่ะ มันก็ตรวจสอบได้ เพราะฉะนั้นแล้วนะอย่าไปสนใจมากเลยครับไม่ใช่ช่องนี้มันแบนมั่วไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ช่องใครก็ไม่รู้ไอ้สัตว์ดักดักเนี่ยแบนมั่ว
ใช่วะ
เออ
ช่องใครวะไอ้เหี้ยอย่าให้รู้นะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
เดี๋ยวกูแบนไอ้ที่นี่ก่อนเลยไอ้เหี้ย Hon_boya มันไม่ไหวละ
แบนกูไปอ่ะ นี่กูซ้ำมา2 ปีกว่าเลยนะเว้ย
ทุกแม่สวัสดีครับคุณโอ๊ตสวัสดีทุกคนด้วยครับ
มีคนโดนดักสะพาน
ใช่เหรอ
เออเดี๋ยวตีคนไทยด้วยตีปินโต เราต้องฆ่าเขาไอ้เป็ด
แต่กูไม่ได้ยินเสียงวะ
นี่อ่ะฝั่งขวาเนี่ย
ไหนอะ
มึงลงเรือเดี๋ยวสักพักมึงก็ได้ยิน ทั้งขวาทั้งซ้ายเลย กลัว
ข้างหลังมี airdrop ด้วย มันเป็น
เดี๋ยวแล้วยังอยู่
วิชาเด็กชั่วนะฮะอยู่หน้าสะพานเลยเว้ย
มีคนกำลังคานอยู่ในน้ำ
คานในน้ำ
มันคานได้แต่ว่ามันกำลังจมน้ำตายอุ้ย
ซ้ายยิงป่ะ
เหี้ยละเรียบร้อย
อ้าว
ใช่
ซ้ำได้ดิอย่างเงี้ยใช่ไหมเห็นมันซ้ำอยู่
มันกำลังพยายามอยู่
โอ้
แห้งหน้ามึงเลย
เจ็ดลู
แหละที่ต้นไม้ที่มึงมองกันแหละ
เอาทำไมเนี่ยนะ
ต้นไม้นั้นเลย
เฮ้ยมันยิงตายยับเลยปะ
อ๋อเหี้ยอะไรมันยิงตัวในน้ำด้วยสัตว์ กูลังซัดในน้ำอยู่เหี้ยแห้งเลย
ไหนวะ
ขวาหิน
ไอ้เหี้ยเหมือนรู้เลยว่ากูวิ่งมา
โอ้ เหมือนมันได้ยินเสียงมึงปะ
เฮ้ยจะได้ยินเสียงกูวิ่งมาจากตรงเนี้ยนะ
พอมึงมาถึงต้นไม้แล้วมันกดนอนเลย
หูฟังมันดังมากนะอย่างเงี้ย
ข้างล่างนะข้างล่างมันจะตายห่าไปแล้ว เดี๋ยวข้างบนสะพานนะให้มึงยิงโอ้อดเล่นอีกแล้ว เทปเหรียญไหล 4,000 ครับ อัลฟาเอสครับ <laughs> เรียบร้อย
โอ้โห
มันตายเลยนี่น่าจะหมดแล้วปะเฮ้ยยังมีคนยิง
เออ ไหน
ไอชับตายซุปเปอร์ชับบี้อ่ะฝั่งนู้นแต่ว่าฝั่งนู้นยังเหลืออยู่ ตอนแรกชับมันอยู่ฝั่งนู้น ลองไปว่ายน้ำนะเว้ย
โอเค เก็บยาน้ำก่อน ไหนวะก็มันหมดแล้วว่ะเพื่อน
ไปว่ายน้ำก็ขับเรืออะ สองอย่าง
ไม่โผล่มาแล้วอะ กูว่าแห้
จุ่มมงได้อยู่ปะวะ
งกลางหมดแล้วแหละไม่รู้แฮะ อุ้ย airdrop ด้วย
ก็ว่ายน้ำวะ ตัว
ว่ายน้ำก็ตายดิ
อาจจะว่ายมาตั้งแต่แรกแล้วป่ะว่ายมาตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่า
ไม่ตรงนี้เหรอ เออช่างแม่งเหรองั้นอะ เจอกันในวง
ลองหาดูดิ
ใครมันยิงน้องพี่หล่นว่าจะจัดการให้ น้องพี่คือยังไงวะ
หมายถึงพวกเราไงไอ้สัตว์
อ๋อ <laughs>
ปากดีมาก
เฮ้ยหน้ากูมีคนยิง
ซ้อมครับซ้อมวันนี้ซ้อมครับ อีกประมาณ2 ชั่วโมงอ่ะ ซ้อมแล้ว
ซ้อมทุ่มหนึ่งไง หมอกแล้วมันลงเลยตอนนี้ไปจะเลิก นี่เคอะกินหน่อยเดี๋ยว มีกาซ่อด้วยป่ะ
อย่าเพิ่งรีบตายนะมึง
เนี่ยกูก็ตายแล้ว เอ้าใครเขาระเบิดอยู่สะพานวะ เมื่อกี้ดักร้องนานไม่มา นั่นไง ยิงรถระเบิดเลย เดี๋ยวให้พี่สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยฮะ จะพูดอะไรกัน เฮ้ยเครื่องมาจากใต้เนินเหรอวะ เดสโก้บอย กดไม่ต้องเฮ้ย แม่น้องเหล่งสวัสดีครับ <laughs> มุมมันได้มุมมันได้ ยิ้มมุมมันได้แหละ บ้านเหรอวะ อยู่บ้านด้วยวะ แต่เหลือแค่6 คนยังไม่น่าอยู่บ้านปะวะ ไม่น่าติ่มมันบีว่า โอ้แล้วหมอกลงอย่างหนา ลองไปเช็คดู โอ้มองไม่เห็นเลยวะ อ๋ออย่างชอบ เอาอะไรไปยิงโดนนะ เราตั้งหนึ่งไงนะวิกฤต เอ้ย โอ้ย ไอ้โบทำไรตานี้
เฮ้ย คิดมึงเท่มากวะ
เทไม่เทพี่ก็กินเกาเหลาไม่จ่ายตังค์อ่ะ โอ้ไม่มีระเบิด ไปละ
ได้ยินใช่ปะ
รัวปะยังอยู่รัวไหม
เหมือนจะอยู่ซ้ายบ้านแล้วนะ เออบ้านแต่ไม่ซ้ายขนาดนั้นอะแต่อยู่ตรงกลางบ้านเอาบ้านบังมึงอยู่อะ เออ บ้านบังมึงอยู่
ชุบปอ ชุบปะ
ไม่ชุบ อ้าวไอ้ที่นั่นน่ะไม่ชุบเหมือนกัน
กูจะไม่โดนคนอื่นยิงตูดก่อนเหรอวะเนี่ย
มันมึงหาไม่เจอตัวหนึ่งอะ
ไม่หาไม่เจอ3ตัวเลยเนี่ย ก็อีก2ตัวเนี่ย
ได้ ว่ามึงโดนแล้ว
โดนอะไรวะ ในมือกูมีแล้วใครยิงกูกูก็สวนกันนะ
เฮ้ย
ดูแลวจำไว้น้อง ดูแลวจำไว้
โอเค โอเค ช็อตนี้มึงของจริงว่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เออ
ภาพตอนที่มึงยิงเดนหล่นสองคนลอยมาเลยเหี้ย ช็อตนี้มึงของจริงว่ะ